สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนการ จัดการห้องพักนะครับผม ซึ่งจะกำหนด วันว่างและวันไม่ว่างของห้องพักนั้นๆนะครับ ตามวันเวลาที่เรากำหนดไว้นะ ซึ่งก่อนอื่นต้องเข้าสู่ระบบก่อนครับ จากนั้นไปที่ Hotel Management นะฮะ คลิกที่ Hotel นะ จากนั้นเลือกห้องพักที่เราต้องการจะกำหนดวันว่างหรือไม่ว่างนะฮะ ซึ่งในที่นี้ผมทำตัวอย่างมาให้ดูสองอันนะฮะ ซึ่งหากเรากำหนดวันว่างและวันไม่ว่างก็จะเป็นทำนองนี้นะฮะ จะเป็นในรูปแบบนี้ ซึ่งสีแดงหมายถึงไม่ว่างนะฮะ สีเขียวหมายถึงว่างนะครับผม ซึ่งอีกตัวหนึ่งผมก็จะกำหนดมาเหมือนกัน สีแดงหมายถึงไม่ว่างนะฮะ ส่วนสีเหลืองหมายถึงว่า ในวันนั้นๆเรากำหนดให้มี ห้องไอจำนวนห้องพักน้อยลงนะครับผม ซึ่งปกติก็จะเป็น ห้า ห้องนะฮะ ตามที่เราได้ใส่ลงไปใน Add Hotel นะฮะ ซึ่งศูนย์ก็หมายถึงไม่ว่าง หนึ่งถึงสี่ก็หมายถึงว่าจำนวนน้อยลงนะฮะ ถ้าห้าก็คือหมายถึงจำนวนห้องว่างเต็มนะครับผม ซึ่งในที่นี้ผมจะลองกำหนดให้ดูอีกห้องหนึ่งครับ ซึ่งจะเป็น test หนึ่งนะครับผม test เอ หนึ่ง จำนวนห้องพักสูงสุดอยู่ที่สามห้องนะครับผม ซึ่งในเดือนนี้ก็คือ นี่นะฮะ ซึ่งสีเหลืองนี่ก็คือเดือนนี้นะครับ ส่วนวันที่ดูจากด้านบนของช่องสีเขียวนะครับผม ซึ่งก็จะมีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็วันที่สามสิบนะครับผม ซึ่งจำนวนห้องพักว่างอยู่สามห้องนะครับ ผมจะลองทำการ เช็ค Booking ดูนะครับว่าห้องพักนั้น ว่างอยู่สามห้องจริงหรือไม่นะ ซึ่งห้องพักนั้นก็จะเป็นห้องพัก A ตัวนี้นะ ผมจะทำการเช็คว่า จำนวนหนึ่งคืนของเดือนนี้วันนี้นะ ว่างหรือไม่ ตอนนี้ระบบบอกว่าว่างอยู่สามห้องนะครับผม ซึ่งผมก็จะลองทำการ ทำให้ว่างเหลือหนึ่งห้องนะฮะ จากนั้นจะลองเช็คดูอีกครั้งนะ เนี่ย last room ห้องสุดท้ายนะครับผม ก็คือระบบจะบอกว่าเหลือแค่ห้องสุดท้ายเท่านั้น ลองใส่ศูนย์กันบ้างนะฮะ แล้วทำการเช็คดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ระบบก็จะบอกว่าเต็มนะครับผม ซึ่งหากเราเช็คแบบเป็นกลุ่ม ก็ทำการเช็คแบบเป็นกลุ่มไปนะ อ่า test room หนึ่งนะครับ ก็จะบอกว่าเต็มนะครับผม ส่วนห้องอื่นก็จะบอกว่าว่างนะฮะ ในวันที่สามสิบ หากเราต้องการใส่ ว่างหรือไม่ว่างในเดือนถัดไปก็มาดูเดือนถัดไปนะฮะ ซึ่งหากมีลูกค้าจองเข้ามาในวันที่นั้นๆ ซึ่งเป็นการจองโดยตรงจากการจองผ่านทางโรงแรม หรือว่าผ่านทาง Booking ตัวอื่นๆนะฮะ ซึ่งสมมุติว่าเดือนสิงหาวันที่สองนะครับผม วันที่สองสิงหา มีคนจองแล้วกับวันที่สามนะครับผม เราก็ใส่ศูนย์เข้าไปเพื่อทำให้ห้องพักนั้นไม่ว่างนะ ก็จากนั้นก็ทำการกดเซฟ แล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับว่าวันที่สองถึงสามสิงหานั้นว่างหรือไม่นะ ซึ่งผมก็จะทำการเช็คดูนะจำนวนหนึ่งคืน สองถึงสามสิงหา ระบบก็จะบอกว่าไม่ว่างนะ นี่ครับ จะบอกว่าไม่ว่างภายในวันที่สองถึงสามสิงหา ซึ่งหากเราต้องการตั้งค่าในรูปแบบอื่นๆ หรือว่าของปีหน้าทิ้งไว้นะครับ เช่นนะครับปี สองพันสิบห้า นะครับ คือปีหน้านะ เราอยากจะตั้งค่าให้ช่วงต่างๆไม่ว่าง เราก็มาตั้งได้นะครับ ซึ่งระบบจะทำการคำนวณไว้หนึ่งปีนะฮะ เราสามารถตั้งค่าจากตรงนั้นได้เลยนะ ระบบไม่สามารถใส่จำนวนห้องเกินได้นะครับผม ซึ่งในที่นี้เราใส่สูงสุดไว้สามห้องนะครับ แต่หากเราใส่เจ็ดห้อง ระบบจะไม่ยอมบันทึกให้นะครับผม ซึ่งในตัวนี้ก็จะบอกว่าไม่ยอมรับค่าที่เกินกว่าสามนะ ซึ่งหากเราต้องการแก้ไขให้สามารถรองรับได้เกินกว่าสามห้อง ตรงนี้นะครับ ให้ทำการกดแก้ไขตรงนี้นะครับ จากนั้นใส่ลงไปเป็นเจ็ดห้องนะครับ ทำการกดอัปเดต แล้วก็เช็คดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้จำนวนห้องว่างก็จะเป็นเจ็ดห้องแล้วนะครับ ซึ่งการเพิ่มลดห้องพักหรือว่าทำให้ห้องพักไม่ว่างในช่วงเวลานั้นๆของเดือนนั้นๆ หรือว่าของปีนั้นๆ ผมก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ